หนูเป็นเรื่องวางของจัดของให้ตรง ถ้าไม่ตรงไม่เป๊ะ ก็จะทำอยู่นั่น ปล่อยไปไม่ได้และต้องทำทุกอย่างตามขั้นตอน ถ้าไม่อย่างนั้นจะรู้สึกผิดมาก เพิ่งมาเป็นตอนโตนะครับ อันนี้ค่อนข้างเหมือนอาการของโรคย้ำคิดย้ำทำเลยนะครับ โดยปกติเฮ้ยอาจจะเถียงว่าเฮ้ยเป็น perfectionist หรือเปล่า จัดของให้ตรงหรือเปล่านะครับ แต่ปกติ perfectionist เนี่ยมักจะเป็นตั้งแต่วัยรุ่น แล้วก็ไปถึงวัยผู้ใหญ่ แล้วก็คนไข้มักจะรู้สึกว่ามันไม่รู้สึกผิดอะแค่รู้สึกว่าถ้าไม่จัดให้ตรงมันไม่เป็นตัวเอง แล้วมันก็จะหงุดหงิด แต่ถ้าเป็นลักษณะว่ามันรู้สึกผิด รู้สึกทรมานที่จะทำแต่ว่ามันก็ต้องทำอยู่ดีอันนี้อาจจะค่อนข้างเหมือนโรคย้ำคิดย้ำทำนะครับธีมของโรคย้ำคิดย้ำทำแบบนี้เราเรียกว่าธีม symmetry หรือก็มีความสมดุลในการจัดเรียงที่เหมาะสมเนาะ แล้วก็เป็นธีม ordering คือเตรียมตีแบบทำตามทุกอย่างตามขั้นตอน ถ้าไม่ทำตามขั้นตอนจะไม่สบายใจบางทีรู้สึกผิดนะครับ อาการก็เป็นลักษณะว่ามันมีอาการของย้ำคิดนะครับ ย้ำคิดก็มีความคิดที่ผุดขึ้นมา โดยที่คุณไม่อยากคิดแบบนั้น แล้วมันรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองที่จะคิดแบบนั้น แต่มันไม่สบายใจนะครับ เช่นเรื่องการจัดของเนาะ มันต้องจัดของให้เรียงให้ตรงนะฮะ ตรงปึ๊กปั๊บ ตรงเสร็จนะฮะ มันรู้สึกว่าเอ้ยเดินไปปั๊บเมื่อกี้มันตรงหรือยังนะครับ แล้วก็มาจัดอีก รู้ตัวแหละว่ามันไร้สาระที่มันจะจัด มันจะจัดตรงไปทำไม เราไม่ได้อยากเป็นคนตรงขนาดนั้น แต่ว่ามันต้องจัดให้ตรง ไม่งั้นไม่สบายใจนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดอาการย้ำทำนั่นแหละ คือการเดินกลับมาจัดของให้ตรง หรือว่ามองไปปั๊บไม่ตรงหรือยังนะ เช็คอย่างนี้นะครับ อันนี้คือถ้าเป็นธีม symmetry เนาะ แต่ถ้าเป็น ordering คือการทำตามขั้นตอนนะครับ อย่างเช่นเดินเข้าไปอาบน้ำปั๊บเนี่ย คนไข้ต้องแบบแล้วแรกต้องแปรงฟันก่อน แปรงฟันก่อนเสร็จต้องเดินก้าวขาขวาเข้าไปตรงที่อาบน้ำ ต้องเปิดฝักบัวก่อน ต้องสระผมก่อน สระผมเสร็จต้องล้างผมก่อน ล้างผมเสร็จต้องถูตัว ถูตัวเสร็จต้องถูตามร่างกายต้องเป็นขั้นตอนด้วย ไม่งั้นไม่สบายใจ คนไข้รู้สึกว่า เอ้ย มันไร้สาระอ่ะ ทำไมต้องมาถูแบบตามขั้นตอนแบบนี้ด้วยนะฮะ แต่ว่ามันรู้สึกไม่สบายใจ บางทีรู้สึกผิด ก็เลยต้องทำแบบนั้น เป็นอาการย้ำทำว่าทำเพื่อตอบสนองกับอาการย้ำคิด เพื่อลดความกังวลนะครับ ซึ่งอาการลักษณะนี้ทรมานมากเลยนะครับ เพราะว่าใจเรารู้สึกว่ามันไร้สาระ แต่เราก็ต้องทำแล้วมันก็เสียเวลานะ ถ้าเสียเวลาเกินหนึ่งชั่วโมงต่อวันนะครับ ก็อาจจะสงสัยเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำได้ โดยที่ต้องบวกกับการเสียฟังก์ชัน คือการสูญเสียการทำงาน สูญเสียการเรียน สูญเสียความสัมพันธ์ หรือกระทบการใช้ชีวิตนะครับ ก็จะกลายเป็นโรคคล้ายๆโรคย้ำคิดย้ำทำหรือ ocd นะครับ ใครมีการรักษาอันนี้ลองพบแพทย์ประเมินดูนะครับ ว่าเข้าได้กับโรคอะไรนะครับ